สวัสดีครับผม chap honda นะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวก่อนส่งมอบรถใหม่นะครับซึ่งคันที่เราจะส่งมอบในวันนี้นะครับก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังเลยนะครับ HR-V eHEV ตัวท็อปสุดเลยรุ่น RS นั่นเองสีดำคริสตัลบุกนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันว่าคันนี้จะมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีออปชันยังไงบ้างเนาะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ตามไปดูกันเลยครับ
ครับก็สำหรับตัวเครื่องยนต์ของ HR-V ทั้ง 3 เกรดรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันหมดเลยนะครับก็จะเป็นตัว 1,500 cc นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันได้ถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะถือว่าเป็นรถ SUV ที่ประหยัดน้ำมันได้ดีมากเลยแล้วก็ในรุ่น RS นี้นะครับการตกแต่งดีไซน์ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับการแต่งหน้าเป็นโครเมียมหรูหราแบบนี้เลยรวมไปถึงการตกแต่งดีไซน์ของชายรอบคันของเขาก็จะเป็นดีไซน์สปอร์ตตัดกับสีดำด้านล่างนะครับตัวล้อเนี่ยเป็นล้ออลลอยหรือว่าล้อแม็กเนี่ยแหละขนาด 18 นิ้วนะครับถือว่าใหญ่สุดเลยเพราะว่าถ้าเป็น 2 รุ่นเริ่มต้นจะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ กระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับในตัวแบบนี้เลย เบ้ามือจับก็มีระบบ Keyless Go นะเวลาจะล็อกรถหรือปลดล็อกก็ทำผ่านเบ้ามือจับได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดของแท้นะครับติดตั้งเพิ่มก็จะเป็น 4 บานของ Honda นะครับ เสาอากาศเป็นครีบฉลามอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีตัวสปอยเลอร์กับไฟเบรกให้ด้านหลังนะครับ ระบบไฟก็จะเป็น LED นะครับแล้วก็ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์สวยงามของ HR-V เลยก็คือไฟท้ายที่มันเป็นเส้น LED ยาวแบบนี้เลยนะครับเวลาที่เราขับขี่เวลากลางคืน แล้วก็โลโก้ RS eHEV ด้านหลังแบบนี้นะครับ ตัวกันชนด้านหลังของเขาเนี่ยด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะในรุ่น RS นะครับแต่ละรุ่นของเขาก็จะมีการดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันด้วย สำหรับของ Honda เนี่ยกล้องมองหลังเขาจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันทุกรุ่นเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะฉายภาพไปที่จอด้านในอัตโนมัติเลยแล้วก็ปรับมุมมองได้3ระดับ ตัวฝาท้ายอันนี้เป็นไฟฟ้านะครับหรือว่าจะใช้เท้าสอดไปใต้กันชนด้านล่างเพื่อทำการเปิดอัตโนมัติก็ได้นะครับแล้วก็ในรุ่นนี้มีระบบปิดฝากระโปรงหลังอัตโนมัติด้วยนะครับถ้าเกิดเดินออกห่างจากตัวรถฝาท้ายจะปิดให้เลยในรุ่น RS ก็มีแผ่นกั้นสัมภาระด้านบนตัวนี้นะครับ คันนี้เขาติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นตัวถาดท้ายกับแผ่นกันรอยที่หลังพนักพิงแถวหลังแบบนี้นะครับเวลาพับเบาะไปมันก็จะเชื่อมกับตัวถาดท้ายที่อยู่ด้านหลัง สำหรับในรุ่น RS เนี่ยทุกคันนะครับเขาจะให้ตัวเหมือนเป็นถุงผ้าแบบนี้เอาไว้เก็บม่านปิดตัวหลังคากระจกด้านบนนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยก็สามารถเอามาเก็บในซองนี้ได้นะครับส่วนด้านหลังอันนี้ก็เป็นรายการของแถมที่ให้เพิ่มแล้วก็แน่นอนนะครับของ Honda รถที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดจะไม่มีล้อสำรองนะครับจะเป็นชุดปะยางนะแต่ว่าของ HR-V เนี่ยเขาย้ายตำแหน่งมาอยู่ด้านขวาตัวนี้ แกะออกมาแล้วก็ข้างในจะเป็นชุดปะยางแล้วก็คู่มือในการใช้งานครับ มาต่อกันที่ด้านในเลยนะครับสำหรับในรุ่น RS เนาะการตกแต่งภายในจะเป็นโทนสีดำรวมถึงหลังคาด้านบนนะครับแล้วก็มีการตกแต่งเป็นด้ายเย็บสีแดงรอบๆคันเลยด้านข้างตัวนี้ก็มีปุ่มพับกระจกข้างเนาะเป็นระบบไฟฟ้าตัวแป้นเหยียบเป็นแบบสปอร์ตแล้วก็ตัวนี้เป็น scuff plate หรือว่าตัวคิ้วบันไดของแท้ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วก็ไฟสองเท้าด้วยนะครับคันนี้ติดเป็นสีขาว เบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะครับดีไซน์เบาะเขาก็จะประมาณนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับ มีเดินด้ายเย็บสีแดง พวงมาลัยด้านขวาเนี่ยก็จะเอาไว้ปรับเกี่ยวกับตัว Honda Sensing เนาะที่เป็นพวกระบบช่วยเบรกรักษารถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control นะครับส่วนด้านซ้ายก็ปรับเกี่ยวกับ มาตรวัดนะครับด้านซ้ายมือดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถ ระบบไฟก็เป็นออโต้เนาะเปิดปิดเองได้แล้วก็มีตัว Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับเอาไว้ดูมุมอับสายตาด้านซ้ายมือก็จะไปแสดงที่จอเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นออปชันใหม่ก็คือระบบแอร์หมุนวนนะทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วมากขึ้นนะแถวหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวจอก็จะเป็นทัชสกรีนเลยนะครับขนาดใหญ่แบบนี้นะสามารถเล่นตัว Bluetooth USB แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยลงมาก็จะเป็นระบบปรับอากาศที่เป็นอัตโนมัติด้วยเหมือนกันช่อง USB มีให้2ช่องนะครับมี Wireless Charge ให้ด้วยนะครับสำหรับในรุ่น RS ก็สามารถวางแบบชาร์จแบตไร้สายได้เลย มาตรงนี้บ้างนะครับตัว Drive Mode นะครับสามารถเลือกโหมดได้3การขับขี่ก็คือธรรมดา ประหยัดและสปอร์ตนะครับมีระบบช่วยลดความเร็วเวลาลงทางลาดชันด้วยมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับ ไปดูด้านบนนะตัวหลังคาแก้วของเขานะครับบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ซันรูฟนะครับไม่สามารถเปิดได้ก็จะแบ่งเป็นด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้
โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับสำหรับ HR-V ตัวท็อปสุดนะครับส่วนใครที่อยากดูรีวิวแบบเต็มๆ ยาวๆ เลยก็ย้อนดูกันได้ที่ Channel YouTube chap honda นะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยละกัน ส่วนใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการออกรถใหม่นะครับพวก rate การดาวน์การผ่อนแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับทาง Fanpage ก็ได้หรือจะเป็น Line Official ก็ได้ก็จะเป็น @chaphonda นะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ